สวัสดีครับ เรามาฝึกโปรแกรมกันต่อ นะ บางคนอาจจะถามว่า เอ๊ะทำไมฝึกเยอะจังนะครับ ก็ฝึกเยอะๆ ก็จะได้ ไม่ต้องจำ แล้วก็จะสามารถเป็นมากขึ้น แล้วก็ไม่ต้องท่องจำ แล้วก็จะได้หัดใช้ เมื่อหัดใช้ก็จะเป็นเร็ว สร้างโปรเจกต์ ชื่อขึ้นมา compare three numbers project หรือชื่อตามที่ตัวเองอยากสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็ package แล้วก็ชื่อ class ในตอนนี้เราไม่ได้เรียนเรื่อง class จะชื่ออะไรก็ได้ วัตถุประสงค์เราสร้าง class ก็เพื่ออยากให้ method main ไปอยู่ใน class นั้นๆ ก็เท่านั้นเอง ดังนั้นยัง ไม่ต้องสนใจเรื่อง class ไม่ต้องไปเรียนรู้เรื่อง class มากนัก เอาละเราก็จะรับ ในโจทย์นี้เนี่ยสิ่งที่จะได้ฝึกฝนก็อาจจะเป็น วิธีการคิด นะ ซึ่งถ้าอยากฝึกฝนวิธีคิดหรือว่าอยากคิดบ่อยๆ เราก็ต้องสร้างโจทย์ ให้ตัวเอง ได้มีโอกาสคิดได้มีโอกาสฝึก บางทีโจทย์มันอาจจะไม่ใช่เป็นโจทย์ที่ แก้ปัญหา ที่เก่งๆ หรือปัญหาที่ ยากนะ แต่เป็นปัญหาง่ายๆ ดังนั้น 3 ค่าที่เราจะมาแค่นี้ก็คือ ป้อนตัวเลข 3 ตัวเข้ามาแล้วก็มาหาดูว่าค่าไหนเนี่ยเป็นค่าใหญ่ ค่าไหนเป็นค่าเล็ก หรือค่าไหนเป็นค่าตรงกลาง นะครับ ดังนั้นเรามาได้มีโอกาสฝึกกันมากกว่า โอเค ดังนั้นเราเริ่มต้นเลยนะ เพื่อที่จะมีโอกาส ฝึกฝนนะ วัตถุประสงค์ของโจทย์ก็คือให้ลงมือทำจริง ให้เขียนทำจริง เพียงแต่ว่าจะเป็นเพื่อน ทำ เพื่อที่จะไม่เหงาเป็นเพื่อนทำเพื่อที่จะรู้ว่าอ๋อวิธีเขียนเนี่ยมันเริ่มต้นยังไง นะครับ เมื่อเขียนเป็นแล้วหลังจากนั้นก็ ทำเองได้นะ ดังนั้นตอนนี้ก็ มาฝึกร่วมกันไปก่อนนะแต่ถ้าเป็นแล้วก็โจทย์นี้ก็ข้ามไปได้นะไม่จำเป็นต้อง มาทำนะ ถ้าขี้เกียจก็พักก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่อยากทำจริงๆก็ไม่ต้องทำ แต่ถ้าอยากทำก็มาฝึกฝนได้ เราเรียกสแกนเนอร์ขึ้นมานะครับ กด Control Space Bar ก็ เรา import เพื่อที่จะเรียกใช้ class scanner เข้ามา โอเค ซึ่งเราจะใช้ class scanner เนี่ย class scanner เนี่ยเป็น class ที่ใช้ในการจัดการตัวเลข ใช้ในการจัดการ string ใช้ในการจัดการ เขาเรียกว่า primitive data type ที่ส่งมาทางคีย์บอร์ด ดังนั้นเราต้องการจัดการกับตัวเลขพวกนี้เรา ก็ต้องใช้ scanner นะ เราจะสังเกตเห็นว่า System เนี่ยไม่ต้อง import ที่ไม่ต้อง import ก็เพราะว่ามันอยู่ใน package ที่ชื่อว่า เอาหายไปอีกแล้ว เอาขึ้นมา เพราะว่ามันอยู่ใน package java.lang package java.lang เนี่ยไม่ต้อง import ตรงนี้ครับ เพราะได้ import อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ก็บอกว่าให้ป้อน3ตัวเลข เราก็จะรับตัวเลข 1 อยู่ที่นี่ ตัวเลข 2 ที่นี่ ตัวเลข 3 ที่นี่นะครับ แล้วก็มีค่าเริ่มต้นไหม ถ้าอยากให้เริ่มต้นก็อาจจะมีค่าลบ99 ก็ได้ ลบ99 นี้ไม่ใช่เป็นค่าที่เราอยากได้หรอกนะครับ แต่เป็นค่าเริ่มต้น อ้าวนำ1เท่ากับ scanner นะ แล้วก็ใส่ next line เข้ามา นำ2ก็เท่ากับ scanner next integer ไม่ใช่ next line ขอโทษ ในทำนองเดียวกัน ถ้าอยากจะแสดงก็สามารถที่จะแสดงได้ว่า num หนึ่งนั้นมันเป็นค่าอะไรนะก็สามารถที่จะ copy แล้วก็วางได้ เอ๊ะ ทำไม semicolon ไม่มาด้วย นะอย่าลืมนะ สามารถที่จะเคลียร์ตรงนี้ได้ แต่ที่จริงเราไม่ต้องเคลียร์หางบรรทัดของสแกนเนอร์ก็ได้ หรือว่าไม่ต้องเคลียร์หางบรรทัดของคีย์บอร์ดก็ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ต่อ เอาละเซฟแล้วก็ รันดูซิ นะเราก็ดึงหน้าต่าง เปิดหน้าต่างสแกนเนอร์มาไม่ใช่หน้าต่างคอนโซลมานะครับแล้วก็ใส่ตัวเลขเข้าไป1 3 5โอเคเรียบร้อย เราจะมาเริ่มต้นเปรียบเทียบ3ตัวเลขนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะใช้เวลาคิดสักหน่อยนะครับว่าถ้าเราอยากเปรียบเทียบ3ตัวเลขว่า เราจะได้ค่า min หาค่าที่มากที่สุด หาค่าที่น้อยที่สุดหรือหาค่าตรงกลางเนี่ยจะได้ยังไงก็ อาจจะหยุดวิดีโอนี้ไว้แล้วก็ใช้เวลาคิดแล้วก็เขียนทดในกระดาษ เพื่อที่จะ คิดว่าเอ๊ะเราจะมีวิธีการยังไง แล้วสิ่งที่ผมจะทำเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นวิธีที่แก้ปัญหาที่ดีหรือเก่งอะไรนะครับแต่ว่าจะ ทำแบบวิธีที่ ง่ายที่สุดนะเพื่อให้เราหัดใช้หัดเขียนโปรแกรมเท่านั้นเองนะครับ เริ่มเลยผมจะเริ่มด้วยการเปรียบเทียบ ตัวเลขที่1นะ ว่ามากกว่าตัวเลขที่2ก่อน เริ่มต้น2เปรียบเทียบตัวเลข2ตัวก่อนนะ และหลังจาก ตัวเลขที่1เนี่ยมันมีโอกาสที่จะมากกว่า แต่มันก็ในขณะเดียวกันมันก็มีโอกาสที่จะ น้อยกว่าด้วย นะครับ เท่ากัน หรือน้อยกว่า ด้วย นี่ก็คือโอกาสทั้งหมดที่มันเป็นไปได้โอเค เมื่อเราเปรียบเทียบตัวเลขที่1กับตัวที่2ตอนนี้เรารู้แล้ว ว่าตัวเลขที่1มากกว่าตัวเลขที่2ตรงที่เคอร์เซอร์กำลังชี้อยู่นะครับ ตัวเลขที่1มากกว่าตัวเลขที่2แต่ตัวเลขที่3เราไม่รู้นี่ นะเราสามารถจะเปรียบเทียบตัวเลขที่1กับตัวเลขที่3ได้ เราใช้ ให้ Eclipse ช่วยนะครับ อะไรเนี่ย มากกว่าตัวเลขที่3ไหม นะอยากจะให้ Eclipse ช่วยแล้วก็ใช้คำย่อมาแล้วก็กด Ctrl Space Bar ทำเหมือนทุกครั้งนั่นแหละ การที่เปรียบเทียบตัวเลข ครั้งตัวเลข1กับเลข3มันก็มี3กรณีเหมือนกันนั่นแหละ นะครับ น้อยกว่าตัวเลขที่3เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า ถ้าตัวเลข1มากกว่า2และตัวเลข1มากกว่า3แสดงว่า ตัวเลข1ก็ใหญ่ที่สุด ถึงตอนนี้นั่นเองเราก็จะได้ค่า Max ละ นะ เพราะว่า1มากกว่า2 1มากกว่า3มันก็ต้องเป็นค่า Max ถูกไหมล่ะ สมมุติว่าเราตั้งบอกว่าค่า Max เท่ากับ สมมุติว่าเป็น -7 ค่าที่อยู่ตรงกลาง ค่าตัวนี้อันนี้เป็นค่าเริ่มต้นเท่านั้นเองเราไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรมัน นั้นมาถึงตรงนี้เราได้ค่า Max เห็นไหม ได้ค่า Max ว่าเอ๊ะมันเป็น เท่าไหร่ นะครับ ค่า Max ตรงนี้ก็คือน้ำหนึ่งนั่นเอง ส่วนในกรณีอื่นๆเอาลองมาดูกัน จะเห็นว่า ป้ายดำทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ข้างนอกนี่ก็คือเอาตัวเลข1มาเปรียบเทียบกับตัวเลข2ส่วนที่อยู่ข้างในเนี่ยก็ เอาตัวเลขที่1มาเปรียบเทียบกับตัวเลขที่3แต่เรารู้อยู่แล้วว่าตัวเลขที่1นั้นเนี่ยมันมากกว่า ตัวเลขที่2นะ เรามาดูในกรณีถัดไปนะก่อนที่จะทำเข้าไปในรายละเอียดมากขึ้น ทำใจเย็นๆก่อนนะครับ ในกรณีนี้1 1มากกว่า2นะ แต่ปรากฏว่า1กับ3นั้นเท่ากัน โอเค เมื่อ1มากกว่า2แต่ว่า1กับ3เท่ากันเราก็ได้ค่าที่มากที่สุดละค่าที่มากที่สุดก็คือ เท่ากับค่าที่1แล้วก็เท่ากับค่าที่3นั่นเอง ในกรณีนี้เราก็รู้คำตอบแล้วอ๋อค่าที่น้อยนั่นคืออะไรใช่ไหมค่าที่น้อยนั่นก็คือ ตัว2นั่นเอง ค่าตรงกลางอาจจะไม่มี นะ ค่าตรงกลางอาจจะไม่มีเพราะว่ามันกลายเป็นค่า Max ไปแล้ว ค่าตรงกลางอาจจะบอกว่า เป็นค่า1ก็ได้จริงๆมันไม่มีโอเคอันนี้ไม่เป็นไรหรอก เขียนเท่านั้นเองไม่อยากให้มันเป็น-7หรือปล่อยให้มันเป็น-7ก็ได้ ตกลงในกรณีนี้เราได้คำตอบแล้วเห็นไหม ไปช้าๆลองคิดอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ เลข1นั้นมันมากกว่าเลข2ค่านะมันมากกว่า แต่ปรากฏว่า เลข1นะน้อยกว่าเลข3นะ เลข1เนี่ยมากกว่า เลข2จากข้างต้น แต่ตอนนี้ เลข1กับน้อยกว่า เลข3จริงๆแล้วใครใหญ่ เลข1น้อยกว่าเลข3หมายความว่าเลข3มันใหญ่ถูกไหม หมายความว่าเลข3มันใหญ่กว่าเลข1โอเคนะจะพูดอย่างนี้ก็ได้ ดังนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือว่าเราก็จะได้คำตอบเลยว่าใครเป็น Max เนี่ย นี่คือเลข3นั่นเอง ใครเป็น อะไรใครเป็นค่าตรงกลางใครเป็น middle ก็คือ เลข1นั่นเอง แล้วใครเป็นค่าที่ต่ำสุด ค่า minimum โอเค เห็นไหมเมื่อเราค่อยๆคิดแล้วก็จะค่อยๆเห็นมัน นะ โอเคเราค่อยๆเห็นมัน นะ เรามาดูโจทย์นี้กันนะไปช้าๆ ไปช้าๆ อันดับแรกบอกว่ายังไง น้ำหนึ่งนั้น มากกว่าน้ำสองใช่ไหมล่ะ แต่ปรากฏว่าอ้าว น้ำหนึ่ง ยังมากกว่า น้ำสามด้วย สิ่งที่สำคัญตอนนี้เราทราบก็คือเราทราบว่า ไอ้เจ้าเลขหนึ่งเนี่ยใหญ่กว่าทั้งสองตัวเลขนี้แน่นอนก็เลยได้ค่า Max มาไง ดังนั้นคำถามถัดไปก็คือว่าเอาละค่า Max เราได้ละ ไปช้าๆไปเย็นๆนั้นถ้าค่า Max เราได้มาละคำถามต่อไปก็คือแล้วไอ้2กับ3เนี่ย ใครใหญ่กว่าใคร ใครใหญ่กว่าใคร นะดังนั้นนี่เป็นเหตุผลเราจะมาเช็ค น้ำ2เนี่ย มากกว่า น้ำ3หรือเปล่า นะครับ เนื่องจากว่าเวลาของเรามันใกล้จะหมดแล้วเราค้างไว้ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเขียนตรงนี้ต่อ นะครับเบรกไว้สักครู่หนึ่ง